สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมจอร์จกิตเดชจากบ้านรักคอม .net ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดีๆ ที่เอาไว้เตือนคนทำงาน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในออฟฟิศคนทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อย่างผม ก็ถือได้ว่าความเสี่ยงสูงมาลงมาสูงเลยนะครับ นั่นก็คือผมจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อโรคออฟฟิศซินโดรมที่บางคนนั้นบอกเลยว่าธรรมดาธรรมดาโรคพวกนี้ใครๆก็เกิดแล้วก็หายไปเกิดขึ้นดับไปจริงหรือนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกภัยร้ายจาก 5 อาการที่ทำให้คุณสูญเสียเงินจำนวนมากได้เช่นกัน สำหรับคนที่นะครับ ทำงานออฟฟิศนะครับหรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับที่ต้อง อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่กับออฟฟิศตลอดเวลาหรือหลายๆชั่วโมงติดต่อกัน ผมบอกเลยครับ ความเสี่ยงสูงมาก ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือเป็นโรคติดต่อเนี่ยคุณมีเชื้อแล้วประมาณนั้นเลยนะครับท่านผู้ฟัง ตรงนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึง นะครับ อันตรายจาก 5 อาการ ที่ทำให้คุณสูญเสียเงินเป็นแสนได้เช่นกันจากออฟฟิศซินโดรมเราต้องระมัดระวังกันยังไงนะฮะแล้วมาสังเกตอาการตัวเองกันดีกว่าครับว่าเรากำลังเข้าข่ายไหม นะ อย่างที่ผมบอกครับออฟฟิศซินโดรมนั้น มันใช้เวลาในการรักษายากครับมันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นง่ายแล้วก็จะรักษาง่ายนะครับโรคออฟฟิศซินโดรมกว่าเราจะเป็นมันขึ้นอยู่กับทางเลือกเราตั้งแต่เราเรียนจบแล้วครับหรือบางคนนั้นเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนเรียนแล้วนะครับใครที่นั่งทำงานนานๆอยู่ในท่าเดิมนานๆจ้องคอมพิวเตอร์หรือใช้สายตามากๆบนแสงที่สลัวหรือต้องมีการเกร็งของกล้ามเนื้อดวงตา นะครับตรงนี้แหละครับจุดสำคัญที่ทำให้กล้ามเนื้อของเรากระดูกของเรานะครับสร้างความสัมพันธ์กันหรือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาเลย นะครับตรงนี้ครับผมจึงจะมาแนะนำอาการที่เราต้องสังเกตกันก่อนเลยนั่นก็คือ 1 ครับ คุณเริ่มปวดคอแล้วหรือยัง บางคนบอกว่าโอ้โหบางวันก็ตื่นขึ้นมาก็ปวดคอเลยนอนมากเกินไป <laughs> ไม่ใช่นะครับแบบนั้นไม่ใช่ นะครับ อาการปวดคอที่บริเวณคอนั้นเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณเตือนข้อแรกเลย นะครับว่าตนเองนั้นมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมอย่างมาก เนื่องจากมีการนั่งทำงานในท่าเดิมนานๆเป็นเวลานานๆนะครับจนกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอเนี่ยนะครับ มันมีอาการเหมือนโดนซ้ำบ่อยๆครับเหมือนเราเกร็งมากๆอยู่บนท่าเดิมๆแต่จริงๆแล้วถ้าคนที่จะทำงานแล้วอยู่ท่าเดิมนานๆนี่ นะครับ ก็จะผมเชื่อว่าคงไม่ 100% แต่คำว่านานเนี่ยตรงนี้ครับผมขอแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับว่าผมเคยนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นี่ติดต่อกันสูงสุดเลยนะครับ ประมาณ6ชั่วโมงเต็มๆ8ชั่วโมงก็เกือบถึงมาแล้วนะครับแต่ก็มีขยับเนื้อขยับตัวยังมีลุกบ้างเดินบ้างนะครับ แต่ด้วยสิ่งนั้นก็ไม่ช่วยทำให้เราสามารถที่จะ กันโรคออฟฟิศซินโดรมได้เพราะฉะนั้นถ้าอาการปวดคอเกิดขึ้นจากการนั่งนานจากการเล็งนานจากการใช้ท่าเดิมนานๆเกิดขึ้นที่บริเวณต้นคอก่อนเลยนะครับ ให้สังเกตไว้เลยครับว่าคุณควรรีบหาแพทย์ครับ เพราะว่า อาจจะเป็นต้นตอต้นเหตุสำคัญหลักที่ทำให้คุณเสียเงินจำนวนมหาศาลจากการรักษาออฟฟิศซินโดรมที่มันเป็นเรื้อรัง นะครับจุดนี้ต้อง เตือนท่านผู้ฟังไว้นิดนึงก่อนเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผ่านประสบการณ์ออฟฟิศซินโดรมแต่ไม่โดมนะฮะไม่โดมมากครับยังโดมน้อยๆอยู่นะในหัวข้อต่อไปครับอาการต่อไปคืออาการปวดไหล่ฮะอาการปวดไหล่ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาการที่ควบคู่มากับอาการปวดคอนะครับพอพูดปั๊บนิดนึงผมก็รู้สึกปวดหลังปวดคอขึ้นมาทันทีเลยนะครับอย่างนี้เรียกว่าอาการแบบพะโลหรือเปล่าครับ นะครับต่อกันเลยดีกว่าเนื่องจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆนะครับ โดยไม่มีการยืดเส้นยืดสายนะครับเพื่อคลายกล้ามเนื้อเลยอาการนี้ นะครับมีลักษณะเดียวกันกับปวดคอนะครับนั่นหมายถึงกล้ามเนื้อเราเริ่มมีอาการเกร็ง หรือถูกซ้ำอยู่ที่จุดเดิมบ่อยๆนั่นก็คือมีการขยับเพียงแค่กล้ามเนื้อบริเวณนั้น ไม่ได้ยืดไม่ได้ขยับตัวในลักษณะของการยืดให้แขนตึงไหล่ตึงหรือแม้กระทั่ง นะครับการที่เราบิดขี้เกียจบางครั้งเราไม่มีความขี้เกียจเลยก็ทำให้เราเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการต่อต้านออฟฟิศซินโดรมอีกวิธีหนึ่งของผมนะฮะก็คือนอนบ้างนะครับพักผ่อนบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับ ในอาการที่สำคัญในข้อที่ต่อไปครับในข้อต่อไปเลยหัวข้อต่อไปคือการปวดหลังครับมันจะตามกันมาเลยฮะอาการปวดหลังนี้เรียกได้ว่าเป็นโรคยอดฮิตของชาว พลังงานออฟฟิศเลยฮะจะใช้คำว่า มีพลังมหาศาลหรือมี item พิเศษในการทำงานออฟฟิศโดยเฉพาะเลยปวดหลังนี่นะครับคือคุณได้ใช้พลังงานเหนือคนธรรมชาติทั่วไปแล้ว นะครับเนื่องจากพนักงานเหล่านี้จะต้องมีการนั่ง นะครับหรือยืน นะครับ ทำการติดต่อกันแบบ นานๆเป็นเวลานานมากๆยิ่งหากมีการนั่งในท่าที่ไม่สบายตัวเลยนะฮะผมบอกได้คำเดียวเลยว่าบางครั้งพื้นที่อันคับแคบในออฟฟิศอันหรูหราก็ทำให้เรานั้นเจ็บป่วยได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถที่จะยืดเส้นยืดสายนะครับ ผมเคยเห็นออฟฟิศที่หนึ่งครับเป็นออฟฟิศของ Google Thailand ถือเป็นออฟฟิศที่เรียกได้ว่าเป็นความใฝ่ฝันของเด็กวัยรุ่นโดยเฉพาะโปรแกรมเมอร์หนุ่มๆอย่างพวกผมนะครับ ก็อยากมีความฝันแบบนั้นบ้างนะฮะมีโมเมนต์อย่างนั้นก็คือในออฟฟิศของ Google Thailand นั้นก็จะมีที่นั่งของตัวเองแน่นอนครับ อย่างที่ 2 ก็คือห้องกาแฟที่มีโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ บันไดทางลงที่มีแม้กระทั่งบันไดเลื่อนสไลเดอร์นะฮะแบบสไลเดอร์เด็กๆอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ออฟฟิศในนั้นรู้สึกได้ว่าเรานั้นมีจินตนาการ เราทำงานเต็มที่บนพื้นที่ทำงานที่หรูหราด้วยนะครับ แล้วก็ทำงานหนักเพื่อให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับ Google นั้นดีมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ออฟฟิศเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลเราด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น เราก็ควรดูแลตัวเองด้วยนะครับ ยังไงถ้ามีอาการปวดหลังนะครับ ปวดไหล่ปวดคอนะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อน ตรงนี้ยังถือว่าเป็น 3 ใน 5 ของอาการ อาการต่อไปครับ เป็นอาการที่ เรียกได้ว่า คนที่ใช้สายตานั้นต้องเป็นอย่างแน่นอน เมื่อนั่งทำงานอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์แน่นอนครับ เป็นเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้เกิดสายตาพร่ามัวได้ฮะ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นจากสายตาของคนนั้นผิดปกติ มาซ้อนกันกับอาการปวดหลังหรือเปล่า แต่ที่แน่ครับ ถ้ามา 4 อย่างพร้อมกันแบบนี้ เริ่มต้องสันนิษฐานแล้วครับว่าเราอาจจะเป็นเลยนะครับ เนื่องจากว่าอาการแบบนี้เป็นอาการของระบบประสาทครับ อัตโนมัติเลยครับ เป็นระบบประสาทอัตโนมัติ เนื่องจากจะทำให้สายตาพร่ามัวแล้วนะฮะ ยังอาจมีอาการอื่นๆตามมาเช่น อาการมึนงงขนลุก พูดแล้วผมก็ขนลุกนะฮะ พูดไปแล้วขนลุกพะโลไปด้วยเลย หูอื้อฮะ ดีนะผมไม่ค่อยหูอื้อครับ ผมหูแว่ว <laughs> นะฮะ แล้วก็มีอาการปวดที่เบ้าตา จากที่กล่าวมาทั้งหมดตรงนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนี่น่ากลัวมาก ถ้าเกิดมีอาการนี้นะครับ อันตรายเลย นั่นก็คือมือชาครับ และเท้าชา มือชาอย่างเดียวนี่แปลกแล้วนะครับ แต่ถ้าขาชาเนี่ยผมไม่ตกใจครับ เพราะผมชอบนั่งทับขาตัวเองบ่อย บางครั้งนั่งไปแล้วเหน็บกินแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างนี้นะ ปล่อยมันผ่านไป แต่สุดท้ายแล้วครับ ขาชานั้นลุกไม่ได้ครับ ทรมานเช่นกันนะ แต่นี่มือชาแล้วก็เท้าชาด้วย แค่คิดเฉยๆก็น่ากลัวแล้วครับ อาการ นะครับ สาเหตุนี้นะครับ เกิดจากอาการของการ กดทับ ของปลายประสาทฮะ จึงทำให้ร่างกายในบางส่วนนั้นเกิดอาการมือชาเท้าชา รวมถึงอาจมีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อได้ โอ้ฟังแล้วเหมือนแบบ มันเริ่มสูญสิ้นนะ ถ้าเกิดว่าเราอ่อนแรงของทางร่างกายนะครับ ทั้งแขนทั้งขาอวัยวะเล็กน้อยปานกลางถึงขนาดใหญ่นี่เรียบร้อยเลยนะครับ ฟังแล้วหดหู่นะฮะแล้วที่สำคัญครับ ถ้าร่างกายของคุณใช้งานอย่างต่อเนื่องและกดทับประสาทนี้บ่อยๆนะครับเส้นประสาทเหล่านั้นบ่อยๆซึ่งถ้าพูดถึงเส้นประสาทแล้วเดี๋ยวเราฟังกันในหัวข้อต่อๆไปนะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเส้นประสาทที่บอกเลยว่าบางคนมองว่ามันอยู่ข้างในร่างกายมันไม่ได้ส่งผลร้ายอย่างชัดเจนแต่เขาทำงานเพื่อเราเขาหนักเพื่อเราเส้นประสาทเป็นมีส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นจาก5ข้อที่กล่าวมาทั้งหมดครับถือว่าเป็นอาการสัญญาณอันตรายต้องใช้คำนี้ได้เลยครับว่าเป็นสัญญาณอันตรายยังไงเราต้องรู้จักออฟฟิศซินโดรมให้มากขึ้นครับกับ5อาการอันตรายบ่งบอกว่าคุณกำลังจะเสี่ยงกับโรคออฟฟิศซินโดรมแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังเกี่ยวกับ ออฟฟิศซินโดรมมันคืออะไรกันแน่ พอฟังแค่นี้บางคนอาจจะมองแค่ว่าปวดคอปวดไหล่ปวดหลังนะครับตาฝ้ามัวรวมไปถึงเหน็บชามือชาเท้าชาพวกนี้ธรรมดาสำหรับคนบางคนแต่สำหรับผม ผมเป็นห่วงตัวเองและครอบครัวครับลูกน้อยของผมนั้นยังน่ารักเสมอถ้ายังไงเดี๋ยวพบกับผมในหัวข้อต่อไปครับเราจะมารู้จักกับโรคออฟฟิศซินโดรมที่ทำให้คุณนั้น สูญเสียเงินเป็นแสนในการรักษาได้เช่นกัน แล้วพบกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ